สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับ ทีเด็ดสปอร์ตนะครับผมสำหรับคลิปนี้จะพามาในศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับผมเป็นคู่ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์นะผมพบ กับเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับผมคู่นี้จะแข่งขันในเวลาตี 2ตรงบ้านเรานะผม rate ราคาที่ผมวางไปเป็นทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะผมเป็น rate ราคารองนะครับผมครึ่งลูกนั่นเองนะผมก่อนอื่นก็จะต้องมาฟังความพร้อมทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับผมเรามาเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างสเปอร์สผมวันนี้โชเซ่มูรินโญ่กุนซือนะผมของเจ้าถิ่นนั้นยังคงน่าจะจัดชุดเดิมลงสนามกันอยู่ผมมาจากเกมที่แล้วนั่นเองนะผมเพราะว่าแหมก็ไม่ได้มีปัญหา อะไรนะครับผมสำหรับผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบน ในการรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมก็ผู้รักษาประตูนั้นยังคงเป็นหน้าที่ของอูโกโยลิสนะผมเซนเตอร์คู่ก็ยังเป็นหน้าที่ของเอริกไดเออร์กับดาวินสันซันเชสนะผมส่วนแนวรุกเองก็จะวางซองฮุมินเป็นตัวปั่นป่วนในเกมริมเส้นนะผมแล้วก็หน้าเป้าน่าจะยังคงใช้แฮร์รี่เคนเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับผม ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันนะผมเช่นเดียวกันนะผมวันนี้นัดนี้นะผม ก็ดูเหมือนว่านัดกันมากับสเปอร์เลยนะผมใช้ชุดเดิมผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่แล้วมาลงสนามกันทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้รักษาประตูอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดนะผมกองหลังก็จะเป็นหน้าที่ของไมเคิลคีนกับเมสันโฮเกตนะผมแล้วก็ ในแดนหน้ายังคงเป็น หน้าที่ของริชาร์ลิซอนกับโดมินิกคาเวอร์ลูเอนคอยผนึกกำลังกันเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกันมาของทั้งสองทีมนี้ใน 5 นัดหลังสุดนะครับผมก็เป็นของทางฝั่งสเปอร์ไป 3 ครั้งนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนั่นเองนะครับผมโดยเอเวอร์ตันยังไม่เคยสามารถเอาชนะสเปอร์ได้เลยใน 5 นัดหลังสุดนะครับผมก็ ดูแล้วเป็นสถิติที่ค่อนข้างแหม สเปอร์นั้นค่อนข้างข่มอยู่พอสมควรนะผมแต่ว่าเดี๋ยวมาดูฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดนะผมในการ แข่งขันกันก่อนของทั้งสองทีมนี้นะผมในสเปอร์นะผม 5 นัดหลังสุดนั้นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะผมแล้วก็ทางฝั่งของเอเวอร์ตันชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 นั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่า ดูจากสถิติ Head to Head กับสถิติ 5 นัดหลังสุดนั้นค่อนข้างต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะผมเพราะว่าทางฝั่งของเอเวอร์ตันนั้นกลับมาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะผมแล้วก็ผิดกับทางฝั่งสเปอร์ที่สะดุดแพ้สะดุดเสมอไปนะครับผม แล้วก็สเปอร์นะผมดูแล้วฟอร์มค่อนข้างช็อตไปหน่อยนะผม ในจากการที่กลับมาจากสถานการณ์โควิดนะครับผมส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันเองนั้นก็ทำผลงานได้แหมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะผมยังไม่แพ้ใครเลยในการกลับมาจากสถานการณ์โควิดนะผมแล้วก็ใน2นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะ คู่แข่งไปได้แบบรวดๆเลยนะครับผมแล้วก็ แหมเชื่อว่าวันนี้โอกาสค่อนข้าง ออกไปทางเสมอค่อนข้างสูงเลยนะผมยังไงวันนี้เชียร์บอลรองอย่างเอเวอร์ตันผมเชื่อว่า มีชัยมาแน่นอนนะผมก็ฝากไว้ด้วยที่เอเวอร์ตันละกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมนะครับ เว็บไซต์ดีๆอย่าง mm88sport.com นะผมเว็บนี้เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆนะครับผม ก็ท่านใดต้องการการเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายก็แวะเวียนเยี่ยมชมที่ mm88sport.com ก่อนได้เลยนะผมมีทั้งเลือกสรรเลือกหาครบทุกวงจรแน่นอนนะผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่มาแรงร้อนแรงไม่แพ้กันเลยสำหรับตอนนี้นะครับผม นั่นคือเว็บไซต์ดีอย่าง tededsport.com นะผมท่านใดต้องการข่าวสารในแวดวงกีฬาฟุตบอลนะครับผมทีเด็ดบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลสเต็ปนะผมหรือว่าต้องการอ่านวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเต็มๆนะผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะผมสำหรับเว็บนี้นั่นคือการดูบอลสดออนไลน์นะผมในทุกคู่ทุกลีกนะผมนำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านพร้อมครบจบในเว็บเดียวจริงๆนะผมก็ต้องฝากด้วยที่ tededsport.com นะผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเพราะผมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ